ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์เสนีอยู่เป็นสุขนะครับที่ปรึกษาคณะกรรมการฟิลลิปชะรีอะห์นะครับมาพบปะนะครับมาพูดคุยกับตัวแทนตะกาฟุลของเราในเรื่องของความรักในอิสลามและการทำตะกาฟุลขอเรียนเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็กล่าวสวัสดีกับ พี่น้องนะครับสมาชิกของฟิลลิปตะกาฟุล ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับในประเทศไทย ยินดีครับที่ได้มีโอกาส เข้ามามีส่วนร่วม กับ ตะกาฟุลคลับในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับทีมงานที่ผมเชื่อว่ามีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับฝ่ายที่อยู่ในทางบริษัทหรือ สมาชิกสัมพันธ์นะครับพี่น้องที่อยู่เป็นเป็นตัวแทน ทั่วประเทศไทยนะครับถึงแม้วันนี้อาจจะมีพี่น้อง หรือสมาชิกเข้ามายัง ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ตามแต่ผมเชื่อว่าทุกครั้งเราก็จะติดตามข่าวสาร แล้วก็ความเคลื่อนไหวของบริษัทนะครับทุกๆข่าวสารที่ บริษัทได้ มีช่องทางประชาสัมพันธ์ไปไม่ว่าจะเป็น ช่องทางไหนก็ตามนะครับก็ ยินดีกับพี่น้องนะครับที่หรือสมาชิกทุกคนนะครับที่เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทฟิลลิปตะกาฟุลโดยเฉพาะโครงการของตะกาฟุลนะครับ สิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้น่าจะเป็นประเด็น อีกประเด็นหนึ่ง นะครับที่ผมถือว่ามีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่ในสังคมนี้นะครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันอยู่ดี ก็คือเรื่องราวของความรักกับความหวัง ที่เป็นเป็น มิติเดียวนะครับที่ทำให้ชีวิตของพวกเราสามารถ ผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตของพวกเราได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น พ่อบ้านไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเด็กหรือ ผู้คนทั่วๆไป เพราะว่าความรักเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งสำคัญที่ยิ่งใหญ่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ความรักก็จะมีหลายรูปแบบ ในหลักการของศาสนาอิสลามนะครับแต่ถือว่าเป็น เป็นต้นแบบแรกในการดำเนินชีวิตของพวกเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมไหนก็ตามเพราะว่าถ้าหากว่า เราไม่มีความรัก เราไม่มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเนี่ย ผมเชื่อว่าเราก็ต้องอยู่คนเดียว เราไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมเป็นกลุ่มรวมเป็นก้อนได้หรือบางคนก็ไม่สามารถที่จะมีครอบครัวได้ถ้าเราไม่มีความรักเพราะความรักนะครับมันเปรียบเสมือนกับอะไร บางคนก็ก็บอกว่าความรักก็เปรียบเสมือนกับพู่กัน นะครับที่มันแต่งแต้มสีสัน ให้ลงตัว มันหมายความว่าเรามีกระดาษใบหนึ่งแผ่นหนึ่งขาวๆ นะครับเราก็ ถ้าหากว่าเรามีความรักเราก็วาดความรักของเราใส่กระดาษของเรานี่แหละ นะครับเพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราต้องการอยู่ในใจมันระบายออกมา บางคนก็บอกว่าความรักก็เปรียบเสมือนกับต้นไม้นะครับต้องการการเอาใจใส่แล้วก็ดูแล ก็เหมือนกับพวกเราที่เราปลูกต้นไม้กันโดยเฉพาะ คนที่ชอบเรื่องของธรรมชาติชอบเรื่องของ ป่าเรื่องของภูเขาหรือเรื่องการจัดบ้านเนี่ยเราเชื่อว่า ต้นไม้ที่เราที่เราซื้อขึ้นมาจากที่ไหนก็ตามหรือปลูกขึ้นมาสักต้นหนึ่งเนี่ย แน่นอนครับว่าถ้ามันไม่มีเรื่องของปุ๋ยเรื่องของเอ่อการดูแลเอาใจใส่การรดน้ำพรวนดิน มันก็ทำให้ต้นไม้ที่เราต้องการเติบโตไม่ได้เช่นเดียวกันกับการทำงานในสิ่งที่เรารักก็เหมือนกันครับว่า ถ้าเราไม่รักในงาน ไม่รักในอาชีพของตัวเอง นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัด จนกระทั่งถึง เวลานี้ได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนงานของเราไปฉะนั้นงานที่เรารักเนี่ย ผมเชื่อว่าบางทีปัจจัยไม่ใช่เรื่องของ ตัวเงินเป็นสำคัญ แต่บางทีเรารักในอาชีพของเรา นะครับรักในการเป็นผู้ให้ รักในการที่จะหยิบยื่นความดีนะครับให้กับ องค์กรให้กับส่วนรวม มันก็เลยผูกพันกับพวกเราอยู่ตลอดเวลา บางทีมันอาจจะไม่ได้มาซึ่งปัจจัยที่เราคาดหวังเอาไว้ นะครับแต่เราทำแล้วเรามีความสุข นั่นคืองานที่เรารัก คนที่เป็นมุสลิม ก็จะเป็นบุคคลหนึ่ง ที่ เรามีความรัก นะครับให้กับ หลาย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 เรียกว่าหลายฐานะหลาย รุ่นด้วยกันนะครับความรักอันแรกที่เราจะมีก็คือความรักของการเป็นมุสลิมก่อน ฉะนั้นอัตลักษณ์ของการเป็นมุสลิมเนี่ยถ้าเรารักนะครับเราก็จะอยากจะโชว์ ความเป็นมุสลิมของเราในทุกที่ นะครับเราจะไม่อายใครว่าเราไปอยู่ตรงไหนเราก็แสดงอัตลักษณ์ของการเป็นมุสลิมด้วยกับหนึ่ง อัตลักษณ์ที่ว่าก็คือเรื่องของการแต่งกาย สองเรื่องของกิริยาวาจานะครับเพราะว่าเราเองก็เชื่อว่าการที่เรามีความรักกับใครนะครับหรือรักในสิ่งไหนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถดำเนินรอยตาม คนเหล่านั้นได้นะครับ เรารักสามีเราแน่นอนครับว่าถ้าเขาออกคำสั่งเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาเราก็สามารถที่จะ ดำเนินตามคำสั่งของคนคนนั้นได้นะครับฉะนั้นความรักจึงเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับความความหวัง พี่น้องมีความรักแต่ไม่มีความหวัง ก็ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เช่นเรารักคนคนหนึ่ง เพื่อที่จะหวังว่าวันนี้เขาอาจจะยังไม่ดี แต่ถ้าเราไม่มีความหวังที่จะให้เขาได้มีการเปลี่ยนแปลง แน่นอนความรักมันก็เป็นแค่ความรักเฉยๆมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความหวังที่เราอยากจะเป็น อยากให้เขาเป็นคนดีอยากจะให้ลูกเรียนหนังสือเก่งอยากจะให้เพื่อนร่วมงานได้ ได้อะไรครับได้ทำหน้าที่ของตัวเองฉะนั้น เราก็ต้องสอนก็ต้องบอกก็ต้องคุยด้วยกับความเข้าใจ การ การสอนหรือการบอกเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทด้วยกันก็คือสอนด้วยกับสิ่งที่เราไม่มีความรัก นะครับหนึ่งในในงานของเราในเนื้องานสองกับคนที่เราจะสอนเนี่ย ถ้าเราไม่มีความรักทั้งสองอย่างคู่กันเนี่ยเราก็เชื่อว่า เราเองก็ไม่สามารถที่จะสอนคนคนหนึ่งได้เพราะในอายะกุรอาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนกับคนที่เป็นมุสลิม นะครับว่าเราเองเนี่ยมันมีความรักอยู่ หนึ่งความรักที่เราจะต้องมอบให้ก่อนก็คือความรักต่อการเป็นเบ่าที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่ากุลอินกานะอาบาอุกุมวะอับนาอุกุม วะอิควานุกุมวะอัซวายุกุมวะอาชีรอตุกุมนะครับวะอัมวาลุวะอัมวาลุนิกตะรัฟตุมูฮาวะติจารอตุนความหมายของอายะห์เนี่ยสรุปรวมๆเนี่ยก็คือว่า ชีวิตของพวกเราเนี่ยผูกพันอยู่กับเรื่องอะไรบ้าง ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาจนกระทั่งเราจากโลกนี้ไปแน่นอนเราก็ต้องมี บุพการี ก็คือพ่อแม่ของเรา สองมีใครที่อยู่รอบข้างเราก็คือมีลูกเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชาย อันที่สามก็แน่นอนเราต้องมีพี่น้องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่น้องกันโดยตรง อาจจะเป็นลูกพี่ลูกน้องแต่เราก็มีเครือญาตินะครับที่ถือว่าอยู่ในตระกูลของพวกเรา สองก็จะมีเพื่อนบ้าน แล้วก็มีทรัพย์สินปัจจัยเหล่านี้ นั่นคือเกิดขึ้นมาจากอะไรครับเกิดขึ้นมาจากความรัก ถ้าเรามีเพื่อนเยอะนั่นก็คือเรามีความรักเยอะ ที่จะมอบให้กับเพื่อนเรามีญาติเยอะก็แสดงว่าเรามีความรักที่จะแสดงให้กับญาติญาติก็รักเราเราก็จะมีสมาชิกจากสองกลายเป็นสี่จากสี่กลายเป็นหกจากหกกลายเป็นสิบหรืออะไรก็ตามนะครับฉะนั้นคนยิ่ง มีความรักเยอะ ก็จะมี คนที่อยากเข้ามาหาเราเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนในตระกูลเราคนในสังคมเพื่อนร่วมงานนะครับหรือเพื่อนร่วมทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามีความรักหยิบยื่นให้เขามากเท่าไหร่ผมเชื่อว่า เขาเหล่านั้นก็จะตอบแทนความรักของเราด้วยกับการ คบกับเราหรือบางทีอาจจะ เป็นเป็นเหมือนกับคู่หูในชีวิตเราก็ได้นะครับซึ่ง มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นอายะกุรอานบอกว่าอะไรครับบอกว่าความรักเหล่านี้ มันเป็นความรักพื้นฐาน ของ มนุษย์ทั่วๆไป นะครับไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาใดก็ตามไม่ว่าท่านจะอยู่ในสังคมไหนก็ตามไม่ว่าท่านจะพูดภาษาอะไรก็ตามนะครับเราก็จะมีความรักเหมือนเหมือนกันในชีวิตของการเป็นมนุษย์ แต่ความรักหนึ่งที่อิสลามสอนก็คือหนึ่งเราต้องรัก ในสิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก เพราะมุสลิมมีคำสอน นะครับในในการดูแลเรื่องความรัก ว่าเวลาเรารักแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดชีวิตอะไรในชีวิตของพวกเราหนึ่ง คนที่เป็นมุสลิมจะต้องรักใน ในขอบเขตที่ศาสนาได้กำหนดมา หมายถึงในตัวบทกฎหมายที่อันอิสลามนะครับได้บอกกับเราว่าเราจะต้องทำอะไรฉะนั้น ความรักเหล่านี้มันจึงเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นตามบทบัญญัติของศาสนาอันอิสลาม คนที่เป็นมุสลิมจะรักในการทำอิบาดะห์ ไม่ว่าท่านจะละหมาดนะครับท่านก็รัก ไม่ว่าท่านจะถือศีลอดที่จะถึงในสองเดือนข้างหน้านี้หรือในหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยในเดือนรอมฎอนนะครับท่านก็ต้องรักที่จะเจอกับรอมฎอน ท่านมีทรัพย์มากมายในการที่จะไปประกอบ พิธีอุมเราะห์ หรือพิธีฮัจญ์นะครับพี่น้องก็ไปนั่นคือความรักที่เรามีต่อ บทบัญญัติของอัลอิสลาม รักที่จะดูแลเด็กกำพร้า รักที่จะดูแลสมาชิกนะครับเนื่องจากเขาเจ็บป่วยเนื่องจากว่ามีคนสูญเสียชีวิต เราก็รักจะหยิบยื่นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไป อีกความรักหนึ่ง นะครับที่เราเห็นกันอยู่ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวก็คือรักภรรยา หรือรักสามีนะครับ ท่านหญิงอาอิชะห์ ซึ่ง เป็นภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับท่านได้พูดถึงภรรยาของท่านนบีนะครับบอกว่าอะไรครับ กุนนะ ฮิซบัยนีนะครับฟะฮิซบุนฟีฮิอาอิชะห์ก็คือในขณะที่ภรรยาที่ที่มีบ้านมากกว่าหนึ่งบ้านเนี่ย นะครับสามีที่มีภรรยามากกว่าหนึ่งคนเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่ามันจะต้องมีการจับกลุ่มกัน คือแบ่งแบ่งพวกกันแต่ตามความหมายคือแบ่งพวกกันฉันอยู่บ้านนี้กับบ้านนี้ฉันไม่ถูกกันเนี่ย ในบรรดาของภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เกิดเหตุการณ์นี้เหมือนกัน เพราะท่านนบีก็เป็นมนุษย์ธรรมดาภรรยาท่านนบีถึงแม้ว่าจะเป็นภรรยาของศาสนทูตนะครับแต่ก็มีนิสัยเหมือนกับสตรีทั่วๆไปก็คือยังมีเรื่องของความหึง ยังมีเรื่องของการอิจฉายังมีเรื่องของการ ดูถูกกันในช่วงแรกๆเนี่ย ถ้าหญิงอาชาก็บอกว่าในขณะที่ท่านนบีแต่งงานเนี่ยนะครับก็มีภรรยาบางคนก็ เข้าไปอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งของภรรยาด้วยกันก็คือแบ่งพวกกันในในระหว่างภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในกลุ่มของท่านหญิงอาชาก็จะมีฮัฟซอมีซอฟียะมีซาดะนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นภรรยาของท่านนบี ก็จะมีท่านหญิงอุมุสลามะนะครับแล้วก็คนที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ฉะนั้น จัดแบ่งกลุ่มเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อที่จะดูแลท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในความรักของภรรยาที่มีต่อสามีเขาไม่ได้รักในการที่จะมานั่งนินทากันมานั่งจับกลุ่มคุยกันในเรื่องที่ไม่ดีแต่เขาแบ่งกลุ่มเพื่อที่จะดูแลท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือความรักของบรรดาภรรยาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นเราเองเมื่อมีภรรยา เราเองเมื่อมีครอบครัวส่วนหนึ่งจากความรักเราก็ต้องแบ่งให้กับให้กับคนที่อยู่ในครอบครัวของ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 เราก่อนนะครับต่อมา ความรักที่เราจะมีอยู่ต่อไปก็คือความรักกับคนรอบข้าง ที่เราเรียกว่ามะฮับบะตุลอิควาน คือรักกับบุคคลที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเรานั่นก็คือคนที่เราเจอกันในสังคม นะครับหรือคนที่เราเจอกันในสายงานพี่น้องอยู่ตะกาฟุนภาคเหนืออาจจะไปเจอพี่น้องที่อยู่ ตัวแทนภาคภาคใต้จากกรุงเทพไปภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างหรืออะไรก็ตามเนี่ยเมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ในองค์กรเดียวกัน ความรักจะต้องเกิดขึ้นในองค์กรเดียวกันเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกับอบูบักรซึ่งเป็นสหายของท่านนบีเนี่ยท่านไม่ได้เป็นมีสายเป็นญาติอะไรกันนะครับแต่ ท่านบอกว่านะครับท่านอบูบักรนะครับหรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกกับท่านหญิงอาอิชะห์ นะครับซึ่งเป็นลูกสาวนะครับของอบูบักรเนี่ยบอกว่าอะไรครับบอกว่าเรากุนตุมุตตะกีดันคอลีลา ถ้าฉันจะมีคู่หูสักคนหนึ่งในชีวิต ที่จะสามารถอยู่ด้วยกันได้ตามฐานะของเพื่อน นะครับฉันจะเอาอบูบักรเนี่ยเป็นสนิทเป็นเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหาย นั่นหมายความว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ท่านก็มีความรัก กับคนที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ไม่ได้เป็นเครือญาติกัน ความรักมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราได้หลายได้หลายอย่างนะครับ หนึ่งถ้าเรารักตัวเองเราก็จะต้องดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองว่ายังไงให้สุขภาพเราแข็งแรง สองเมื่อดูแลตัวเองได้เราก็ก้าวผ่านก้าวผ่านการดูแลตัวเองไปเป็นดูแลคนอื่น ดูแลภรรยาดูแลครอบครัวดูแลลูกนะครับ ต่อมาความรักเนี่ยนะครับหลังจากนั้นมันก็จะต้องก้าวไปสู่คนที่อยู่ไกลจากเราไป ก็คือคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็คนที่ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันนั่นก็หมายถึงเพื่อนร่วมงานของพวกเราเรารักในสิ่งที่เราอยากจะมี เราก็อยากจะให้คนอื่นได้มีเรารู้ว่าตะกาฟุล ที่เราทำอยู่นะครับที่เรา ดำเนินงานอยู่เนี่ยมันเป็นความรักที่สามารถหยิบยื่น การช่วยเหลือ ให้กับหมู่สมาชิกด้วยกันได้เนี่ยเราก็อยากจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปบอกกับพวกเขา ให้คนเหล่านี้ได้รู้ว่า เราเองในฐานะที่อาจจะอยู่กันต่างถิ่นต่างที่ต่างเวลา แต่เมื่อมันมีโครงการที่ทำให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากได้ในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับดูแลสุขภาพตัวเองดูแลสมาชิกในยามเจ็บป่วยในยามประสบอุบัติเหตุ ดูแลในขณะที่อาจจะเข้าสู่วัยชรานะครับกับการเก็บออมเนี่ยเราก็อยากจะเอาข่าวเหล่านี้ ไปบอก กับสมาชิกของพวกเรานะครับซึ่งมันก็กลับไปหา ตั้งต้นก็คือเรารักใครเราบอกคนนั้น นะครับสิ่งแรกก็คือเรารักใครเราบอกคนนั้นก่อน หลังจากนั้นเขาที่เราบอกแล้วเนี่ยเขาจะมีคนที่เขารักเพิ่มเขาก็จะไปบอกต่อไปบอกต่อนี่คือความรัก ที่เราเองอยากจะให้ เขาได้เรียนรู้ความรักที่มันยั่งยืน แล้วก็สามารถที่จะเป็นหลักประกัน ให้กับตัวเราเองได้ให้กับ หมู่สมาชิกได้ เราก็เอาสิ่งนี้เข้าไปนะครับบอกไป คุยไปทำความเข้าใจ ถามว่า ความรักเหล่านี้ที่เราทำพี่น้องนอกจากเนื้องาน นอกจากค่าตอบแทนหรือผลตอบแทนที่ได้แน่นอนครับนั่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราต้องการแสวงหาเพื่อที่จะมาดูแลตัวเองมาดูแลคนในครอบครัวมาดูแลลูกมาดูแลหลาน จะถามว่า มุมมองอิสลาม กับความรักเหล่านี้ที่เราทุ่มเทไปไม่ว่าจะเป็นกับพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นกับคนอื่นเนี่ย มันได้อะไรกลับมา ในหลักการของศาสนานอกเหนือจาก ปัจจัยที่เราจะต้องใช้บนบนบนดุนยานี้บนโลกนี้ ความรักที่ เราทำให้กับคนอื่นเนี่ย ถ้าเราหวังเราไม่ได้หวังแค่ว่า ทำเพื่อที่ได้ให้ให้เป้าที่เราตั้งไว้มันทะลุ นะครับยอดของบริษัทหรือยอดของกลุ่มตะกาฟุลทะลุเนี่ยแต่เราหวังว่าที่เราทำเนี่ย เพื่อความพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยถ้าเรามอบ ความรักของเราเนี่ยลำดับแรกก็คือเพื่อให้ ผู้ที่เป็นพระผู้เป็นเจ้าของเราพอใจ เราจะได้อะไร มีหะดีษบทหนึ่ง นะครับได้เคยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยบอก เอาไว้ว่า มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย นะครับมีชายคนหนึ่ง เดินไปหาเพื่อนบ้านของตัวเอง ที่ไม่ใช่ วงศาคณาญาติหรอกนะครับก็เหมือนกับเราเข้าบ้านคนนู้นเข้าบ้านคนนี้นะครับก็มีชายคนหนึ่งเดินไปบ้านของชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกัน เจตนาก็คือเพื่อจะไปเยี่ยมไปถามความทุกข์ความสุขว่า เป็นยังไง อยู่บ้านขาดเหลืออะไรบ้างหรือมีเรื่องกลุ้มใจอะไรนะครับเพื่อไปเยี่ยมเยียนถามทุกข์สุขกันเนี่ย ในที่แห่งหนึ่งก็อาจจะ อยู่กันไกลนิดนึงนะครับก็อาจจะเดินทางจากบ้านตัวเอง นะครับเดินทางจากกรุงเทพไปพัทยา เพื่อต้องการไปเยี่ยมเพื่อนเราสนิทที่เราเคยเคยคุยกันเคยคบกันเนี่ยเจตนาก็คือไปเพื่อไปเยี่ยมเยียนนะครับ ในช่วงระหว่างทางอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ส่งมลาอิกะฮ์มานะครับ มาหาชายคนนั้น แล้วก็มาในรูปของคนเนี่ยนะครับมาแล้วก็มาถามชายคนนั้นบอกว่าอะไรครับบอกว่า ในระหว่างทางที่เจอก็ถามว่าคุณจะไปไหนเนี่ยคุณกำลังเดินทางไปไหน ชายคนนี้นะครับก็เลยบอกว่าฉันจะเดินทางเนี่ย เพื่อไปหาพี่น้องของฉันคนหนึ่งซึ่ง เคยคบหากันอยู่แต่ไม่มีโอกาสได้เจอกันวันนี้นึกถึง นะเขาเรียกว่าคิดถึง ก็อยากจะไปเยี่ยมอยากจะไปดูว่าเขาเป็นยังไงการเป็นอยู่เป็นยังไงนะครับซึ่งเขาอยู่ห่างจากที่บ้านฉันเนี่ยไกลพอสมควรก็คือคนละหมู่บ้านเลยนะครับ มลาอิกะฮ์ก็ถาม นะครับกับชายคนนี้ว่าเจตนาที่จะไปเยี่ยมเนี่ย คุณมีเจตนาอะไร นะครับมีธุระอะไรกับเขาถึงอยากไปบ้านเพื่อนคนนี้ ชายคนนั้นบอกว่าฉันไปไม่ได้ไปเพราะเจตนาอื่นแต่เพราะว่าเคย นึกถึงเรียกว่าคิดถึงด้วยความคิดถึงที่ไปหาเนี่ยด้วยความคิดถึง เขาจะเลี้ยงข้าวไม่เลี้ยงข้าวเขาจะเปิดประตูบ้านไม่เปิดประตูบ้านต้อนรับไม่เป็นไรแต่ใจฉันนึกถึง อดีตที่เราเคยใช้ชีวิตร่วมกันมาเนี่ย ไปเพื่อเจตนานี้อย่างเดียวชายคนนี้ก็เลยบอกว่าอะไรครับ บอกว่าฟะอินนีรอซูลุลลอฮิอิลัยกะ มลาอิกะฮ์ก็แสดงตนบอกว่าฉันเนี่ยเป็นมลาอิกะฮ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยส่งมา เพื่อมาถามท่านนะครับแล้วก็ชายคนนี้ก็บอกว่าอินนัลลอฮะกอดอุฮิบบุกะ แท้จริงพระเจ้าของคุณเนี่ยรักคุณ เหมือนกับที่คุณรัก เพื่อนของคุณ นั่นคือผลบุญของความรักที่เรา อยากจะไปหาชายคนหนึ่งจะไปหาใครก็ตามวันนี้เราอาจจะไปเยี่ยมสมาชิกของเราไม่ได้เนียดเพื่อที่จะไปเก็บนะครับ อัตราสมทบ รายเดือนรายปีแต่เราผ่านไปบ้านหลังเนี้ย ซึ่งหนึ่งเขาเป็นสมาชิกกับเราเนี่ยพี่น้องแวะเข้าไป อย่างน้อยก็ไปถามทุกสุข ไปถาม ความเป็นอยู่นะครับไปเจอหน้าส่งยิ้มให้เนี่ยพี่น้องก็ได้รับผลบุญ จากพระผู้เป็นเจ้าแล้วนะครับในการทำหน้าที่ของพวกเรา ความรัก ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าเรารักใครด้วยกับความจริงใจเนี่ย มันแสดงถึงความรักที่หรือแสดงถึงอีมานความศรัทธาของเรา โดยตรงเลยว่าเรามีอีมานระดับไหน ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยบอกเอาไว้นะครับบอกว่ามีอยู่สามประเภทด้วยกัน มีอยู่สามรายการด้วยกัน ที่ถ้าใครปฏิบัติเป็นประจำหรืออยู่ในหัวใจของใครก็แล้วแต่เขาจะพบกับความหอมหวาน ของคำว่าศรัทธา ก็คือเข้าถึงหลักแก่นแท้ของคำว่าอีมาน ก็คือหนึ่งการที่เขา รักรอซูลุลลอฮ์รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่าบุคคลอื่นใด ทั้งหมดบนโลกนี้ นั่นคือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ เขารักใครก็แล้วแต่รักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้รักเพื่อหวังธุรกิจ ไม่ได้รักเพื่อว่าเขาต้องทำตะกาฟุลกับเราเราจึงไปตื้อไปตื้อไม่ใช่แต่เรายื่นความจริงใจไปให้กับเขานะครับถึงแม้เขาจะยังไม่เห็นดีกับเรายังไม่ เข้ามาเป็นสมาชิกเราแต่เราก็ไปเนื่องจากความห่วงใยเขาเนี่ยนบีบอกว่าเนี่ยคือส่วนหนึ่งของคำว่าอีมาน กับอันที่สามก็คือ การที่เราไม่อยากจะเห็นใครคนหนึ่ง นะครับออกนอกลู่นอกทางจากศาสนา ก็คือ คนที่เคยคนเป็นคนดีแล้วเขาหันจากการเป็นคนดีไปสู่หนทางที่ไม่ดีเนี่ย เรารักที่จะไม่ไม่อยากเห็นคนประเภทนี้นะครับในในสมาชิกของเราในครอบครัวของเราในกลุ่มชนของเราเนี่ยนั่นคือสามข้อที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการันตีว่า เขาเป็นคนที่มีอีหม่านที่ ที่สมบูรณ์นะครับที่เต็มเปี่ยม ความรักเป็นเหตุทำให้อัลลอฮ์ทำเราให้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะคนในสวรรค์ ไม่มีใครเกลียดใคร ในสวรรค์ไม่มีคำว่าอิจฉากันในสวรรค์ไม่มีคำว่าชิงดีชิงเด่นกันฉะนั้นหัวใจของคนที่จะเข้าไปสู่สวรรค์ได้ ก็จะเป็นคนที่มีความรักให้กับกันและกัน เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยสัญญาเคยสาบานบอกว่าอะไรครับวัลลซีนัฟซีบิยะดี ฉันขอสาบานต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลาตัดคุลุนญันนะห์ จะไม่มีคนหนึ่งคนใดได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์นะครับฮัตตาตุมินูจนกว่าเขาจะมีศรัทธาก่อน นะครับเขาจะมีศรัทธาวะลาตุมินูใครจะไม่มีอีมาน ถ้าคนนั้นไม่มีความรัก คนที่มีความรักถึงจะมีอีมาน คนที่มีไม่มีอีมานก็คือคนนั้นไม่มีความรักนะครับ อาวาลาอดุลลุกุมนบีก็เลยบอกว่า เอาไหม การสร้างความรักง่ายๆขั้นพื้นฐานเลย นะครับที่ทำให้เราจะสามารถเปิดใจให้กับคนอื่น ในการที่จะพูดคุยเป็นประตูแห่งความรักก็คือ การที่ท่านทำแล้วจะเกิดความรักก็คือถ้าเป็นมุสลิมก็คืออัฟชุสสลามเจอหน้าใครให้สลามก่อน นะครับทักทายด้วยการให้สลามหรือถ้าหากว่าเป็นพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมศาสนิกก็เจอหน้าก็สวัสดีนะครับทักทายไปก่อน นั่นคือประตูแรก ที่เราจะ เข้าไปสู่ ความรักที่มันจะเกิดขึ้นฉะนั้นนบีเองก็ใช้ช่องทาง จากหะดีษนะครับบอกถึง วิธีการสื่อสารกับคนวิธีการเข้าหาคนเนี่ย เราก็ต้องเข้าหาแบบนี้แหละนะครับและมันก็จะได้รับ ผลตอบแทนที่ดี ถ้าเราเข้าหาเขาด้วยกับหนึ่งการพูดจาที่ดีสอง ในการพูดจาเราเองก็มีความรักมีความจริงใจอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ทำให้ ทุกอย่างสามารถ move on ได้อย่าง ลงตัวถึงแม้เขาจะปฏิเสธหรือเขายอมรับก็ตาม มันก็เป็น ประตูด่านหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าหาผู้คนได้ง่ายขึ้นนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับพวกเราและประการสุดท้ายก็คือ รักคนจน นะครับรักคนจน แล้วก็รักในสิ่งที่เขาทำที่เป็นคุณงามความดีฉะนั้นตะกาฟุลเองก็จะมีช่องทางในการที่จะสนับสนุน การทำความดีเช่นเอาซะกาตไปมอบให้กับเด็กยากจน ที่เป็นช่องทางในการทำความดีเอาซะกาตไปมอบให้กับคนยากไร้ นะครับนี่ก็คือ ผลพวงของกองทุนนี้ที่เราทำฉะนั้นทั้งหมดคือความรักที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับพวกเราทิ้งท้ายนะครับ เราเองคิดว่าความรักเหมือนกับอะไร พี่น้องครับความรักเนี่ยก็เหมือนกับข้อสอบ นะครับความรักของเราเหมือนกับข้อสอบนะครับเหมือนกันยังไงครับก็คือ พอเราไม่รู้คำตอบเนี่ย ส่วนมากก็เราก็จะเดาเอง นะครับคือเราจะเดาเดาข้อสอบไปก่อน ว่ามันจะยังไงมันจะอย่างนั้นเช่นเดียวกับคนที่มีความรักเนี่ยผมเชื่อว่าเราก็จะเดาดังนั้นถ้าเรารักคนคนหนึ่ง เราก็จะเดาว่าถ้าเราไปคุยกับเขาเขาจะรับเราหรือไม่กับโครงการที่เรานำเสนอ นะครับซึ่งคำตอบมันอาจจะ no หรือ yes ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าเราก็เข้าไปหาเขาก่อนเอาเอาคำถามของเรายื่นไปก่อน ส่วนเขาจะตอบหรือไม่ตอบนั่นก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการของเราว่าเราจะทำยังไงให้เขาตอบคำตอบของเราที่เราต้องการให้ได้นั่นแหละครับคือประเด็นใหญ่ที่พวกเราต้องตีโจทย์ประเด็นนี้แล้วอินชาอัลลอฮ์ครับงานเหล่านี้เป็นงานที่เราทำเพื่อที่จะ ให้เรารักแล้วก็หนึ่งมันเป็นผลบุญที่จะเป็นตาชั่งให้กับเราเป็นความดีให้กับเราเพื่อให้เราได้มีโอกาสก้าวผ่านทั้งดุนยาแล้วก็โลกหน้าโลกนี้แล้วก็โลกหน้าได้อย่างงดงามแล้วก็สวยงามแล้วก็ยั่งยืนครับก็ฝากกับสมาชิกทุกท่านนะครับตัวแทนทุกคนว่าอย่าถอดใจ ถ้าพี่น้องถอดใจเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าพี่น้องกำลังถอดความรักส่วนหนึ่ง จากสิ่งที่เรามีอยู่ ให้กับผู้คนเช่นเดียวกันครับก็ฝาก นะครับขอบคุณ ทีมงานของตะกาฟุลในวันนี้นะครับที่ให้เกียรติในการที่จะเชิญผมเข้ามาช่วยนะครับสร้างบรรยากาศความรู้ให้กับพี่น้องส่วนพี่น้องจะมีคำถามอะไรนะครับก็คงจะเป็นช่องทางให้ผ่านท่านอาจารย์ปริญญาท่านอาจารย์ละตีฟนะครับได้ได้ฝากถามกันได้ครับก็ใช้เวลานะครับกับพี่น้องเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์